ค่ะ พบกับอาจารย์นัน Master NLP ในพอดแคสต์นะคะ ในเรื่อง 3 ข้อสร้าง Mindset จิตวิทยาในการโน้มน้าว ท่านเป็นคนหนึ่งใช่ไหมคะ ที่อยากจะมีวาจาที่โน้มน้าวบุคคลอื่นได้ แต่เราต้องสร้างจิตวิทยาค่ะ ถ้าใช่เขียนใช่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วจักรวาลก็จะส่งสิ่งดีๆให้กับท่าน วันนี้อาจารย์นันมีเคล็ดลับมาบอกค่ะ ว่าการสร้าง mindset เกี่ยวกับจิตวิทยาในการโน้มน้าวที่อยู่ในใจเรานั้นน่ะมี 3 เรื่องค่ะ 3 ข้อคือ Q E C Q ก็คือ question ค่ะ question ก็คือคำถาม E คือ emotion ค่ะ อารมณ์ C คือ commitment ความมุ่งมั่น ท่านจะต้องมีคำถาม มีอารมณ์ แล้วก็มีความมุ่งมั่น มี 3 อย่างนี่คือจิตวิทยาในการโน้มน้าวใจคนนะคะทำไมเราจะต้องถามคำถามคน เราต้องถามให้เขาตอบ yes 3 ครั้ง นี่คือจิตวิทยา ถ้าเขาตอบ yes 3 ครั้ง แปลว่าเขาก็จะเป็นพวกเราแล้ว เขาก็จะเชื่อเราแล้ว เราก็สามารถที่จะโน้มน้าวใจเขาได้เลยนะคะ นี่คือการสร้างคำถามนะคะ แล้วอารมณ์ความรู้สึกเราจะต้องรู้สึกว่าฉันปิดการขายคุณแล้ว คุณจะต้องทำอย่างไรปฏิเสธการขายของฉัน เราต้องมี peak state ความเชื่อมั่นสูงว่าเราขายสินค้าเขาได้แล้ว เราจะต้องสูงกว่าเขา มือผู้ให้สูงกับผู้รับ ดังนั้นเราจะต้อง peak state ต้องสูง ใคร peak state กว่าคนนั้นเป็นคนชนะ เราจะต้องเริ่มก่อนค่ะ ต้องเริ่มเป็นผู้กำหนดเกมคุมเกมโดยสร้างคำถาม พอเราสร้างคำถามให้เขาตอบเรา yes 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 นี่แหละ เข้าทางเราเลยค่ะ ดังนั้นเราจะต้องมีคำถามให้เขาตอบ yes นะคะ เราก็อารมณ์ของเราก็ต้องว่าฉันได้แล้ว ฉันปิดการขายได้แล้ว คุณซื้อฉันแล้ว คุณต้องปฏิเสธฉันให้ได้ แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ความมุ่งมั่นเรามีความตั้งใจค่ะ ตั้งใจที่จะให้ประโยชน์ลูกค้า ไม่ใช่จะไปเอาประโยชน์จากเขา เราตั้งใจไปช่วย ไม่ใช่ไปขายสินค้าให้เขา แค่ช่วยแก้ปัญหาเขาเท่านั้นเอง นี่คือ mindset จิตวิทยาในการโน้มน้าวที่ท่านจะต้องสร้างให้ได้นะคะ ทำไมต้อง peak state ต้อง peak state เพราะว่าภาวะสูงเนี่ย อารมณ์สูงเนี่ย เราก็จะชนะ เราก็จะเป็นคนที่ปิดการขายอะไรต่างๆได้นะคะ ค่ะ อาจารย์มีคำถามว่า คุณจะเป็นคนประเภทไหน ประเภทที่หนึ่ง หวังว่าเขาจะซื้อสินค้าเรา เราก็วิตกกังวลว่าเขาจะซื้อหรือเปล่า ประเภทที่สอง เรามาด้วยความมั่นใจว่าคุณซื้อฉันแน่นอน วันนี้คุณซื้อฉันแน่นอน อ่ะ ค่ะ แน่นอน คุณจะต้องเลือกข้อ2ใช่ไหมคะ ข้อสำคัญค่ะ คือการส่งต่อการตัดสินใจให้อีกฝ่ายหนึ่ง เราจะต้องสนับสนุนส่งเสริมให้เขาตัดสินใจนะคะ เพราะว่าผู้ซื้อเนี่ยประเด็นสำคัญ เขาไม่เคยคิดว่าเขาจะซื้อ แต่ถ้าเราเริ่มตัดสินใจให้เขาแล้ว เขาก็จะโน้มน้าวมากับเรานะคะ เราต้องส่งความตั้งใจให้ลูกค้าว่าซื้อ เราไม่ให้เขาตัดสินใจเอง เราต้องส่งการตัดสินใจให้เขา เป็นดังนี้คุณก็อยู่ในสภาวะที่สูงสุด มั่นใจส่งพลังงาน คุณต้องส่งพลังงาน ส่งให้เขา แล้วก็เราต้องส่งว่าฉันตัดสินใจแล้ว คุณซื้อสินค้าฉันแล้ว แล้วพลังนั้นจะส่งไปยังลูกค้าของเรา คนซื้อตามอารมณ์ของเราในการที่เราส่งต่อความเชื่อความรู้สึกให้เขา เขาก็ตัดสินใจซื้อ แล้วเราก็หยิบสิ่งให้เขาลงมือกระทำ เช่นหยิบปากกาให้เขาเขียน หรือกรอกใบสมัคร หรือบอกเขาว่าใช้บัตรหรือเงินสดคะ แค่นี้เราก็ปิดการขายได้แล้ว ถ้าลูกค้ายังไม่ตอบตกลง เขาอาจจะมีปัญหาบางประการ เราก็ทิ้งนามบัตรไว้ให้เขาบอกว่าให้ติดต่อมานะคะ ถ้าตัดสินใจภายในวันนี้คุณจะได้ส่วนลดทันที โอเคนะคะ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์เขียนข้างใต้คอมเมนต์ให้อาจารย์ด้วยนะคะว่ามีประโยชน์สำหรับวันนี้อาจารย์นันมาสเตอร์ NLP ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ